นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบ ปีเถาะวันนี้ เหมาะแก่การไหว้พระขอพรนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดง เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กต่อเต่าถอถุง ทอทหารทอธงและนอนหนูเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสรา สอโบฤษีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขสามและเลขหนึ่ง Mindset วันนี้ โจโฉจากวรรณกรรมสามก๊ก ก๊กกล่าวไว้ว่าความล้มเหลวเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าความล้มเหลวสอนให้เรารู้ว่า จะเอาชนะมันได้ด้วยวิธีการใดขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ